สวัสดีครับ ตามที่ เคยเกริ่นไว้ใน ตอนแรกๆนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การบริหารงานก่อสร้างนะครับในเรื่องของการ การบริหารงานก่อสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของเจ้าของโครงการ หรือของผู้รับเหมาก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมต้องเรียนอย่างนี้ คือเทคนิคต่างๆเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์นะครับแล้วก็เรียบเรียงมาเป็น เป็นเรื่องๆเป็นหัวข้อหลักๆมันเหมาะสำหรับ เอ่อเป็นระดับผู้บริหาร ซึ่งเอาแนวทางนี้เนี่ยไปกำหนดวิธีปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ย จากการทำงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยก็จะใช้หลักยึดหลักการประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับปรุงหรือไปกำหนด แนวทางปฏิบัติ นะครับแนวทางปฏิบัติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ โครงสร้างของบริษัท ธุรกิจของบริษัท นะครับหรือ นโยบายการบริหารบริษัทนั้นๆไม่ว่าจะเป็น ผู้รับเหมา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโครงการหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะ คุยเรื่อง การบริหารต้นทุน นะครับ การบริหารต้นทุนเนี่ย มีอยู่สองประเด็นหลักๆที่ผมจะยกขึ้นมาคุย อันแรก คือการบริหารต้นทุน อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ อันที่สองเป็นการกำหนดต้นทุนอย่างคุ้มค่านะครับ ทั้งสองหลักการนี้เนี่ย มันใช้ได้ทั้ง มุมมองของผู้รับเหมาเอง มันใช้ได้ทั้งมุมมองของเจ้าของโครงการเองหรือเจ้าหรือเป็น owner ก็ตามนะครับ เรามา พูดประเด็นแรกกัน ช้าๆนะครับ เป็นแนวทางการบริหารที่ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ การบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเน้นนะครับ ประสิทธิภาพ คำว่าประสิทธิภาพเนี่ย ผม กำหนดไว้สามรูปแบบ นะครับต้องมีองค์ประกอบสามแบบ หนึ่ง แน่นอนคือคือเรื่องราคา นะครับ สอง คุณภาพ สาม เวลา การควบคุม ต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ มันต้องมีองค์ประกอบทั้งสามด้านร่วมกัน คุณต้องคุณต้องคิดถึงสามเรื่ององค์ประกอบ คุณจะเอาแต่ราคาถูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คุณต้องคำนึงถึงว่าถูก คุณได้ต้นทุนมาแล้ว เท่านี้คุณทำให้มันถูกเนี่ยมันเรื่องที่ดีนะครับ ยิ่งถูกเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับแต่แน่นอนอย่าให้มันเกินกับราคาที่เรากำหนด ถูก แต่คุณละเลยคุณภาพ มันก็ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ หรือ ถูก แต่ของไม่มาตามกำหนดที่เราต้องการ ทำให้ แผนงานนั้นเลทหรือช้าออกไป ก็ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ นะครับ แน่นอนราคาถูกต้องถูกกว่าต้นทุนที่ โดนกำหนดมาแล้วนะครับ ถูกเท่าไหร่ เป็น performance ของคนทำงานแหละอันนั้นเรื่องนั้นนะครับ อย่างเลวร้ายสุดนะ ก็ต้อง ไม่เกิน ต้นทุนที่โดนกำหนด ยกตัวอย่างอย่างผู้รับเหมาเนี่ย ไปประมูลงานมาแล้ว แล้วได้ต้นทุนที่กำหนดมาแล้ว ต้นทุนของผู้รับเหมาอาจจะประกอบด้วยค่าของค่าแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเมนเทนทั้งคู่นะครับ ซื้อของมาแล้วราคาถูกแล้ว ทำงาน ค่าแรงทำงานแล้วทำให้ของมีปัญหาหรือว่าทำงานแรงงานไม่มีประสิทธิภาพ มันก็เกิดผลเสียได้อันนี้ถือว่าไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องกำหนด ทั้งสองส่วนให้พร้อมๆกัน เรื่องเวลาก็เป็นปัจจัยเพราะมันโดนวางแผนสเกดูไว้หมดแล้วเราก็ต้องคอนโทรลเวลาเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้น เน้นย้ำเลยนะครับว่าการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันประกอบด้วยสามส่วน เรื่องราคา เรื่องคุณภาพ และเวลา นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆการทำงานต่างๆผมว่าระดับผู้บริหารเนี่ย ไปลงดีเทลเองซึ่งถ้าผมพูดลึกไปมันเป็นเรื่องของ แนวทางปฏิบัติละ แต่ถ้าใครสงสัยรายละเอียดแนวทางปฏิบัติแต่ละเรื่องใดก็ลองก็ทักมาถามมาตอบได้จะตอบ อธิบายเป็นรายตัวไปได้เลย ก็จากประสบการณ์นะครับ โอเคอันนี้เคลียร์นะครับ อันที่สองคือ การกำหนดต้นทุนอย่างคุ้มค่า อันนี้ เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาเองไม่ว่าจะเป็น owner เองหรือเจ้าของโครงการเองก็สามารถกำหนดต้นทุนเองได้นะครับ ต้นทุนประกอบด้วย ถูกกับแพง ใช่ไหม คือ คือถ้าถ้าถูกเนี่ย มันก็ต้องเหมาะสม ว่าทำไมถึงใช้ของถูกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา เราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงทั้งหมดในองค์ประกอบใหญ่ ไม่จำเป็นต้องตามเขาหมด เราต้องไปศึกษาใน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 รายละเอียดของตัวนั้นว่า เอ๊ะเราจำเป็นต้องใช้แบรนด์นี้ไหมในเมื่อคุณสมบัติเท่ากันเราใช้แบรนด์นี้เหมือนเขาแพง แต่มันไม่ได้สอดคล้องกับตัว product เรามันก็เปล่าประโยชน์ซึ่งซื้อของแพงโดยไม่มีเหตุอันควร หรือ เราซื้อของแพง อันนี้สำคัญนะครับ เรากำหนดของแพง ของแพงชิ้นนั้นเนี่ยนะครับ มันต้องสร้าง value ให้กับโครงการ ให้กับสินค้า ให้กับผลิตภัณฑ์ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ากลุ่มลูกค้าเราประมาณขนาดนี้นะ เราเราใช้ของแพงซึ่งลูกค้าไม่ไม่สามารถเขาเรียกว่าลูกค้า จับต้องไม่ได้อะ ซึ่งมันก็เปล่าประโยชน์ในเชิงของการตลาดนะ เพราะฉะนั้นใช้ของแพงต้องถูกกลุ่ม ลูกค้าต้องจับต้องได้ เราจะต้องไม่มีปัญหานะครับ ของแพงไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะต้องระวังดีๆของแพง คุณก็ต้องไปดูว่าหนึ่งสวิตมันดีไหม ไม่ใช่ว่าแพงเขาเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมอะ แพงจริง โอ้แต่ฝ่าจะสั่งนานมากสั่งแล้วก็พลาดแล้วก็สวิตช์ไม่ดีอันนี้ก็ต้องพิจารณานะไม่ใช่เอาแต่แพงอย่างเดียวไม่ได้ นะครับ ถูก มันก็ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา นะครับอย่าอย่าเอาของถูกมาทำให้เป็น ข้อด้อยจนเป็นข้อติเตียนของตัวผลิตภัณฑ์หรือโครงการ ทำให้ลูกค้าเห็นแล้วยี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันควรจะเลือก คือลูกค้ามองก็รู้ว่ามันถูกอ่ะ มันเราต้องมองออกนะ เพราะฉะนั้น คือของแพงก็อาจจะมีของถูกปนอยู่บ้างแต่ก็ต้องมีเขาเรียกว่าหย่อนให้ถูกที่ถูกทางและให้เหมาะสมด้วยแต่อย่าลืมนะฮะถูกจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพ อ่ะโอเค หลักๆประมาณนี้แหละนะครับก็เล่าสู่กันฟังเป็นการแลกเปลี่ยน เอ่อประสบการณ์การบริหารนะครับผมก็ไม่มีบังอาจไปสอนใครหรอก แต่การที่เราพูดไว้ในนี้เนี่ยเหมือนมันมุมมองของผม มันออกมาจากประมวลมาจากหัวสมองกลมๆผมนี่แหละ ก็เล่าให้ฟัง ใครจะหยิบฉวยบางอันไปใช้ไปประยุกต์ใช้ มันจะต้องแปลงเป็นวิธีปฏิบัติ ส่วนวิธีปฏิบัติ แต่ละขั้นตอนเนี่ย อย่างผมบอกแล้วมันขึ้นอยู่กับ องค์กร ขึ้นอยู่กับหน่วยงาน ขึ้นอยู่กับคนที่ใช้ด้วยว่า เขาเรียกว่าใช้เป็นหรือเปล่า ใช้แล้วกำกับดูแลมันเป็นไหม ประเมินผลมันเป็นไหม นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ ครับผม สวัสดีครับ